นี่ก็ กิโล กิโลหรือว่าจีโปมอ่ะนะ นี่ อ่ามีป่าปลาก็ค้างไว้โดนก็ยามมันตายก็เลยแกงเสียเดียวเลย แล้วก็มีกระปู ปูแดงสองโต แล้วก็มีมาโบบนี่เลาะมาโบบนี่ เซอแล้วก็มีแต่ นั้นบ่นี่ ตำ
หลงตูมันจะได้มันก็เน่าไปเลย
อ่ะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวยาอีกคือเก่าพี่น้องเอ่ยมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ มีแต่เฮ็ดแกงจิโร่นะ แกงจิโร่ชิมาโบบแล้วก็มีมีปลาแน่กับปูเยอะนำนี่นะมื้อนี้นะ แกงร่วมมิตรนะอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันว่าแกงแนวเลอชื่อหยังแน่ รัตนาเพิ่นใส่แล้วล่ะอันนี้ก็ กิโล กิโลหรือว่าจีโปมอ่ะนะ นี่ อ่ามีป่าปลาก็ค้างไว้โดนก็ยามมันตายก็เลยแกงเสียเดียวเลย แล้วก็มีกระปู ปูแดงสองโต แล้วก็มีมาโบบนี่เลาะมาโบบนี่ เซอแล้วก็มีแต่ นั้นบ่นี่ ตำจะนางใช่อีมื้อนี้นะ รัตนาเพิ่นก็
ปัดเลยเลยเนาะ
เออล้างปัดเสียเลยก็ได้หมาน้อยนะหมาใหญ่นี่เลาะเอา นะนี่มาอันนี้เลาะเอา
อาจารย์ที่เก็บผ้าก็หลายพี่น้อง
ได้ เอาเลย
ทางนี้ก็สาวที่จะได้เท่าผู้ยืมมื้อนี้นะบ่ดิ้งน้อยเขาห้องเรียน เขาห้องเรียนแล้วมันมีเอ้ยเขามีเวลาไปกันเขามีห้องเรียนตอนแรกก็ได้อยู่บางคนก็คนไว้ก็ได้ร้อยอยู่ คนมีไว้ก็เลยก็ให้เขา เขามีห้องเรียนตอนแรกเขาไปถึงน้อย มีไปเด้อเกี่ยวข้าวเขาไปหากิโล
ได้ว่าอยู่ในหอเวลาเนาะของ ช่วงนี้
บ่าว บ่าวอันเฮาเอิ้นเชื่ออยู่ทางเด้อันเฮาเฮาเสียงสักทางอะ อันว่าโตเด้ บ่าวก็ได้บ่ได้ บ่สิบห้าพัน มันยากไป คิดเนาะ
นี่ตำจะนางชื่อ เลาะมาโปบ นี่ มาโบกกะล้างแล้วก็ โละล้างปาดเชื่อ นี่บัดนี้ก็มาตำมะเขือก่อนนี่ ตำเผ็ดก่อนยังไปตำยะนางนำยะนางให้ตำน้ำหลัง ตำมะเขือใส่เกลือ ไปหาตัดอันนั้นสิจักเถอะเถอะ ตำในกระบัง มีได้ย้อนอันนี้นะ ปูนปูนปีนลงอ่ะโงยลงเครื่อง
ตัดตัดตื้นเนี่ยนะ มือกับมันนั้น
ลึกๆเออ เดือดเกินเลยนะ วันนี้ก็ตำโลดแล้ว ตำเจียวและแล้วก็เอามาเชื่อหม้อได้บัดนี้ได้นี่ เชื่อความดีเลยตัวนี้จะนั่งเชื่อลำหลัง หลังจะนั่งจำเขาเบื่อ บัดนี้ก็เอาจะนั่งมาตำเลยได้บัดนี้ได้ นี่ บัดนี้ก็ตำเลยได้นี่นี่เอาข้าวเบื่อมาเชื่อ นี่ ตำเลยได้บัดนี้ได้ นี่ ตอนนี้ก็ถั่วและแล้วได้ตำข้าวเบือกะ วันนี้ก็เอาน้ำมาเชื่อเลยป่ะนี่ นี่ นี่ นะ ผ่านไปสิบนาที น่าจะสุกแล้วบัดนี้ นี่ โอ้ อ่ะวันนี้ก็ปรุงก่อน อ่ะเดตักแล้วบัดนี้ ตอนปลาก็มีต้นกระปูก็ได้นี่กิโลน้ำ ก็กินกับพร้อมบัดนี้อ่ะมาพี่น้องมา กินข้าวบัดนี้ก็ ข้าวเช้าได้ข้าวเช้าก็ไม่เช้าไปเลยละสายละเดี๋ยวนี้ก็ <coughs> นั่งตั้งกินไหม พี่น้องเอ้ย
น้องจำพี่น้อง
เขาอยากไปหา หาข้าวปุไปเลือกข้าวปุเฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวน้อย น้อยหัวบ้า
เฮ้ยชุดหอนๆเย็นช้ำ
น้อย
เขาก็เต็มติ๊บเขาก็ได้
กินมันนะพี่น้อย เกิดมาเลย
อืม
โอ้ย
แซ่บ พี่น้องเอ้ย
จะเห็นแต่เราไม่บาย เออเอาไปนี่ อืมจะคุยยังไง
แกงจีโป่ม
ได้เลยแป๊บมาแม่ก็เลย ผมเรื่องมันมาก่อนครับ คือมาเกิด เอาได้เยอะมั้ย มันก็ตัวแม่นะที่เอาซื้อเอาตัวเงินนะ
แล้วก็ทายนี่
เออใช่ใช่
ครับครับ
จะเอาก่อนนั่นแหละใมาเลยพวกพ่อ ใช้มันคือมา เอาไปพูดเลย อืมให้กิน
เห็นไหมครับ
เอออยู่เนาะเราเห็นครับ
พอได้อยู่ได้กินนะ จะตายไปให้ไว้แล้วอยู่กันอะไร
แม่จะมีได้ไหม
กินมัน ได้เลย
เอาเดี๋ยวอะไรเขาโค้งเนาะเห็นตัวคน บอกเขามีเขามีผู้ให้แต่ซื้ออะไร บอกเขา มีนักผู้ให้เจ้าผู้ให้อยู่บ้านเนี่ย หันบอกเขาไม่ผู้ซื้อเจ้าบอกเขาเดี๋ยวไม่ผู้ซื้อเจ้าเขาให้อะไรซื้อเอา ได้ดิ เขียนไม่ได้ค่ะเขียนไม่ได้ค่ะ
ไป
ใครโหนะ
อ่า เยอะเสียนึงเนาะ
ผมลาเลยหนูก็ไปเลยไปเลยไป
เป็นเหมือนเจ้า ให้กินเถอะให้ก็ได้ให้ก็ได้ ให้เขา
งานงานนี่เขาโค้กัน ไปตำไปทีเลย โคโคมาแล้วก็นึ่งอีบอก นึ่งแล้วก็ลงมาโค โคแล้วก็ประเทศมีชื่อก็มันเป็นที่มาที่แม่มันก็กินก็ไม่เป็น
อืม จบได้เฮ็ดแต่ละปี
คือเมียเฮ็ดสัตว์
เออ
โอ้รูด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 มาแล้วก็นึ่ง นึ่งแล้วก็ลงมาโค
แข็งตัวเนาะ
แล้วนั่นนึ่ง
อะไร
นึ่งบ่นึ่งแล้วลงมาโคใช่ป่ะ
อะไร
เขาไม่รู้จะพอเกี่ยวเลยนึ่งเห็ดเขาอะ
เห็นไหม เห็นในตอนแก้ว
โอ้ยมันกระทั่ง
แก้วกับตะก็ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอฝากไปชำนี้แล้วพี่น้องเอ๋ย ก็ขอมขอบใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมรับเบิ่งคลิปของบ่าวยา เอาไว้พบพ้อในกันโอกาสหน้านะ หรือว่าคลิปหน้าจะมาพบพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็อ่ะขอกลับสบายดีก็ขอขอมขอบใจ